สาธุโยมทั้งหลาย ชีวิตของเรานี้ล้วนไม่แน่นอน สิ่งที่จะคุ้มครองใจเราได้ก็คือสติ สติเปรียบเสมือนยามเฝ้าประตู ถ้าเรามีสติ ใจเราจะไม่เผลอไปตามความโกรธ ความโลภ หรือความหลง การมีสติไม่ได้หมายถึงการนั่งสมาธิเสมอไป แต่หมายถึงการรู้ตัวอยู่ในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเดิน ยืน นั่ง หรือนอน ถ้าใจเรารู้เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้นในกายและใจ เราก็จะไม่ทุกข์เกินไป ไม่สุขเกินไป รู้จักวาง รู้จักพอดี ลองเริ่มต้นเช้าวันใหม่ ด้วยการหายใจเข้าลึกๆ รู้สึกว่าลมเข้ามา หายใจออกยาวๆ รู้สึกว่าลมออกไป แล้วกล่าวกับตนเองว่า วันนี้เราจะทำหน้าที่ด้วยสติ ไม่ประมาท ทำความดีให้เต็มที่ และไม่เบียดเบียนใคร หากโยมทั้งหลายเจริญสติในชีวิตประจำวันได้ จิตใจก็จะสงบ เบาสบาย แม้จะพบเจอปัญหาใด ก็จะผ่านไปได้ด้วยปัญญาและความอดทน สาธุ